ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะฮะ ทางกูร์เม่มาร์เก็ตภายใต้เดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับ ก็เดินหน้ารุกตลาดกระเช้าปีใหม่ เปิดตัวแคมเปญกูร์เม่มาร์เก็ต Blissful Hamper 2026 พร้อมกับจับมือแบรนด์หัตถศิลป์ไทย ร่วมสมัยวาสนาสตูดิโอ สร้างสรรค์ชุดกระเช้าพรีเมียมดีไซน์คราฟต์สะท้อนภูมิปัญญาไทยและแนวคิดรักโลกนะฮะ ตอบรับกับกลุ่มลูกค้าระดับองค์กรและผู้บริโภคยุคใหม่ ที่ให้คุณค่ากับของขวัญที่มีความหมายและยั่งยืนครับ โดยไฮไลท์ของปีนี้คือชุดกระเช้า Wishcraft Inspired by Thai Folk Wisdom โดยวาสนาทุกใบทำจากวัสดุธรรมชาติใช้งานซ้ำได้ และช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชน มีให้เลือกทั้งหมด 5 ดีไซน์ที่ประสานงานจากสารไทยและความร่วมสมัยอย่างลงตัวนะครับ
ภายใต้คอนเซปต์กระเช้าปีนี้ครับเป็นมากกว่าในเรื่องของสิ่งของหรือว่ารูปแบบกระเช้าที่ให้มอบให้กันเป็นตัวแทนแห่งความรักนะครับความใส่ใจ แล้วก็เลือกสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคที่เรารวบรวมในเรื่องของชุมชน แล้วก็เกษตรกรรวมถึง part ที่เป็นงานฝีมือทั้งหมด เพื่อเป็นการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์สนับสนุนในเรื่องขององค์กร สนับสนุนในเรื่องของชุมชนทั่วประเทศด้วยครับ
กูร์เม่มาร์เก็ตตั้งเป้ายอดขายกระเช้าเติบโตไม่น้อยกว่า 10%และเชื่อว่าชุดกระเช้าปีนี้จะเป็นของขวัญที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างแท้จริง คุณผู้ชมท่านใดสนใจไปเลือกกระเช้าของขวัญแทนใจกันได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2026 นะครับ